ขออนุญาตขออนุญาต ขยับด้านนี้นิดเดียวจ้ะนิดนึงนะอีกนิดนึง โอเคครับกล้องนี้นะครับ
ขอเสียงกรี๊ดครับ
เอาไว้ก่อนนะครับ
ขอบคุณครับ
สัมภาษณ์เลยค่ะ
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
หน้าเป๊ะปังมาก
ขึ้นหน้าตั้งแต่หกโมงเช้าอะ
หน้าพอขึ้นแต่หกโมงเช้าหกโมงเย็นยังอยู่ไม่อยากถามเลย อะไรนะเป็นแบรนด์สินค้า
พูดไปเรื่อย
อ่ะทักทายทุกคนหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พวกเราเก่งน้ำปิงครับ
พวกเรา
แนะนำตัวมันอยู่บนเวที
เราลองมีท่าไหมเราลองคิดท่าไหม
มีท่าไหม
ปีใหม่เราจะได้ใช้ท่าเลยเวลาแนะนำตัวไปเก่งน้ำปิง
ได้เดี๋ยวเตรียมไปคิด
เออ
หรือว่าอยากเห็นวันนี้เลยเหรอ เอาเวอร์ชันคุณ
สวัสดีครับ พวกเราเก่งน้ำปิง
คุณคุณนะ
คุณไหม
คุณคุณนะ
ใส่ความ
ไม่เดี๋ยวมี
ดูมันดีกับเก่งน้ำปิงเข้าไป
เดี๋ยวมี ให้ดูในคอนเสิร์ต
อ่า
ท่าใหม่
spoil คอนเสิร์ตตอนนี้เลยได้
ได้ ของขวัญปีใหม่
อ่ะโอเคมาเข้าเรื่องเลยนะ
ครับ
อ่ะวันนี้มาร่วมเขาดาว
ครับ
สยามเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โห ก็ปีนี้เรียกได้ว่าเป็นปีแรกของเก่งน้ำปิงเลยครับที่ได้มาร่วมงานเขาดาวครับผม แล้วก็ที่นี่เป็นที่แรกเลยที่ไอคอนสยามครับ
ไม่ไม่คิดไม่ฝันละกันเพราะว่า
ครับ
ตอนที่เรายังเป็นแบบเด็กทั่วไปที่แบบเรียนหนังสืออะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า
ใช่
ทุกคนที่ถูกเลือกไปงานเขาดาวก็คือแบบเป็นแบบ someone เนาะเป็นแบบว่ามีมีชื่อเสียงอะไรเงี้ยแล้วแล้ววันนี้มันก็เป็นวันที่เราแบบเดินมาถึงวันนี้แบบพี่เก่งก็เพิ่งพูดเมื่อเช้าว่า ไม่คิดเลยเนาะว่าแบบเราจะมามีวันนี้แบบไวเหมือนกันอะไรเงี้ย
นั่งอยู่บนเวทีอยู่แบบ
เอออยู่ดีๆเขาก็แบบเหมือนอยู่ดีๆก็อารมณ์ซึ้งปรัชญาชีวิตเลยไม่รู้
ปรัชญาชีวิตเลยเหรอ
ครับ
ไม่มีโอกาสได้มาดูด้วยซ้ำแบบเราอยู่
ใช่
อยากจะเล่าก่อนจะเข้าดูมันดิมายืนอยู่ริมน้ำมาดูพลุ
มาดู
เพราะว่าที่มันเต็มหมดแล้วไงเราก็แบบเราก็มายืนดูแต่วันนี้ได้อยู่บนเวทีแล้วกับพี่เก่งด้วย
วันนี้ก็ดูกับพี่แล้วกัน
วันนี้มีเหรอ
ไม่รู้
มีไหมครับ
วันนี้วันวันนี้อาจจะไม่
อาจจะยัง
อาจจะยังนะอ่ะแต่วันนี้มีความพิเศษมาฝากแฟนๆด้วยใช่ไหม
ครับ
เป็นการเขาดาวครั้งแรกของเรา
ใช่
spoil นิดนึงว่าจะเห็นอะไรบ้าง
เอาเก่งก่อนแล้วกัน ก็
ค่ะค่ะ
จะเห็นอีกมุมหนึ่งที่หลายคนอาจจะยังรู้หรือไม่รู้ว่าเก่งแบบมีแนวเพลงที่เก่งชอบอะไรแบบนี้ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันวันนี้ครับผม
แนวไหนอะแนวตั้งแนวนอนลูก
อาจจะเป็นแนวทะแยง
ไปแบบไปแบบไป
หนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือ
หนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือ
เฮ้ยไม่เขาเป็น main dance
อ้าว
นาข้าวสาวนาเกลืออะไร
เขาเป็น main dance
เออ
เออ
อาจอาจจะพาเล็กคิมมาก็ได้ฮะ
ดูดูดูหน้าทำเป็น
ของน้ำปิงเป็นเวอร์ชั่นแบบเบาๆ เรียบๆครับ
เออ
แต่เดี๋ยวนะ อย่าพูดคำว่าเบาถ้าชุดเรามาขนาดนี้ไหนขอดูชุดหน่อย
แค่แค่ชุดก็ โอ้โห ไม่เรียกว่าเบาละ
เอ๊ะชุดชุดสูตรมันร้อนไหมลูกน้ำปิงสูตรร้อนไหม
ก็รอนิดนึง ไม่เขามาดูตอน sound check แล้วพี่เก่งเขาให้ผ่าน
ไม่อากาศมันร้อน กลัวแบบอากาศมันพอมันร้อนเนี่ยร่างกายเราจะระบายยาก เพราะฉะนั้นชุดมันก็ต้องแบบระบายอากาศได้ดีนิดนึง
ถ้าอย่างนั้นถ้าจะให้ระบายอากาศได้ดีกว่านี้น้ำปิงสูตรต้องไม่มีแล้วแหละ
แต่ไม่เป็นไร
เซอร์ไพรส์หรือเปล่า
เก่งลองเก่งลองไปอยู่ข้างบนแล้ว ลมเย็นมาก ข้างบน เพราะฉะนั้นแม่แม่ๆไม่ต้องห่วง ชุดนี้โอเคสำหรับน้องแล้ว
แป๊บนึงนะถามเขาค่ะฉันถามเขาแล้ว
ประเด็นคือไม่ให้เขาตอบเลย
ไม่คือ เดี๋ยวก็ได้เห็นบนเวที
บนเวทีคือถอดเนาะ
ยังบอกไม่ได้ฮะแต่ว่าตอน sound check มีคนแอบเห็นไปแล้ว เห็นกรี๊ดกร๊าดกันใหญ่ อันนั้นยังไม่ใช่เวอร์ชันเต็ม
เอ้ย เพราะว่าที่พี่อ่านในโซเชียลเขาบอกว่าเป็นโชว์ที่โซะมาก เออ อะไรอ่ะน้ำปิงมันจะโซะขนาดไหน
เรารู้สึกว่าทั้งปีนี้เรายังไม่ค่อยได้โชว์ perform แนวทางแบบเซ็กซี่นิดนึงอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบว่าอยากมอบเป็นของขวัญให้แฟนคลับทุกคนอะไรอย่างงี้ครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาเขาก็ดูแบบ happy นะนั่งดูข้างๆ
น่ารักน่ารักน่ารักครับเป็นอีกอีกอีก part หนึ่งแล้วกันที่รู้สึกว่าเวลาน้องได้ทำแล้วแบบน้องสนุก ไม่ว่าจะเป็นการ perform การร้องอะไรแบบเนี้ยน้องมั่นใจขึ้นเรื่อยๆ เราเราก็รู้สึกว่าเราก็มั่นใจขึ้น เพราะว่าเราเราเห็นเขาพยายามอ่ะเราก็ต้องพยายามพยายามให้เท่ากับเขา
แต่ก็เหมือนเหมือนเราห่วงเครื่องแต่งกายเขาด้วยห่วงเรื่องตัวเขาเลยหรือยังไง
ครับ จริงๆก็ห่วงห่วงห่วง อากาศมันร้อน ใช่ห่วงแบบ
เก่งถูกแล้วอากาศมันร้อนก็ถูก
เก่งก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่หมายถึงว่าณตอนนี้น่ะอากาศมันเริ่มเย็นละ แล้วชุดเนี้ยมันเหมาะกับ
เย็นไวมาก
เย็นตอนไหน
ชุดชุดมันเหมาะกับกับอากาศข้างบนแล้วละกันเออ
แล้วพี่เก่งอ่ะพี่เก่ง
ทำไมพี่เก่งวันนี้ลิ้นพันขนาดนั้นล่ะ
ครับ
ทำไมพี่เก่งมิดแม่นแน่นแบบมิดชิดขนาดนี้พี่เก่ง
อ๋อเก่งมันแนวแบบ แนวอวกาศ
อ๋อเหรอ
ใช่อาจจะมิดชิดนิดนึงเป็นแนวอวกาศ
ยังเป็นอะไรที่อ่ะ
ครับ
ไหนๆก็ตอนนี้ก็ใกล้จะสิ้นปีแล้วเนาะ wrap up ปีที่ผ่านมา สองพันยี่สิบห้า ของเราสักหน่อยสำหรับ Ken-น้ำปิงเป็นไงบ้างคะปีที่ผ่านมา
ก็เป็นปีที่ชีวิตเราเปลี่ยนไปเยอะมากครับก็เปลี่ยนไปสุดๆเลยหมายถึงว่าแบบ มันเหมือน roller coaster มากๆอะไรเงี้ยก็ ก็ขอบคุณทุกคนขอบคุณพี่ออฟขอบคุณดูมันดิขอบคุณเขมจิราต้องรอดแล้วก็ที่ขาดไปไม่ได้เลยขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่อยู่สู้กับพวกเราตั้งแต่แบบตั้งแต่เรายังไม่ได้ เผยแพร่ผลงานออกไปจนวันที่เราแบบ ปล่อยเขมจิราไปแล้วช่วยเราเทรนช่วยเราในทุกๆ ครั้งคือเรารู้สึกว่า ปีที่ผ่านมานี้ก็ชีวิตมันจะมาไม่ได้ขนาดนี้ถ้าแบบไม่ได้มีแบบแฟนคลับของพวกเราอะไรเงี้ย เป็นปีที่เรารู้สึกว่า appreciate มากจริงๆครับ
ครับ
มาเก่งบ้าง
เก่งก็ก่อนอื่นเลยขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนครับ ผู้ใหญ่ทุกคนที่อยู่เบื้องหลังของเก่งเลยฮะปีนี้ เรียกได้ว่า ทุกคนที่ support อยู่เบื้องหลังอ่ะน่าจะภูมิใจในตัวเก่ง รวมถึงตัวเก่งด้วยก็ภูมิใจในตัวเองเหมือนกันครับ ที่ เด็กคนนี้แบบมาไกลขนาดนี้ ขอบคุณดูมันดิฮะขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนเลย แล้วก็ที่สำคัญก็คือขอบคุณแฟนคลับ แล้วก็ลูกค้าทุกท่านฮะ ปีนี้ก็ เรียกได้ว่า ได้ดีใจที่ได้เป็นตัวแทนในการในการนำเสนอแต่ละแบรนด์นำเสนอสินค้าแต่ละตัวครับ ก็ขอบคุณทุกคนมาก ๆ ก็ขอบคุณที่ไว้วางใจ Ken-น้ำปิงครับ
นะแล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนด้วยครับ ตลอดปีที่ผ่านมาเรา เรามีโอกาสได้พูดคุยกันเยอะมาก ได้รู้จักกันเยอะขึ้น แล้วก็ได้รับความเอ็นดูจากหลาย ๆ ท่านหลาย ๆ คน เราขอบคุณมากที่แบบช่วยสร้าง engagement ให้พวกเราช่วยให้แฟนคลับได้เห็นถึงแบบ mindset ทัศนคติ แล้วก็ทำให้เราถูกค้นพบเยอะมากก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยครับ
ขอบคุณครับ
อยากจะถ้าเลือกได้อยากเอาอะไรกลับ จากปีนี้ไปปีหน้าบ้าง
เอาน้องไปด้วยฮะ
โอ้โห อ่ะแล้วฝั่งนู้นจะตอบอะไรได้ ยังไงคะทำไมอ่ะหรือเออ
ไม่ก็ไปด้วยกันนี่แหละครับไปด้วยกัน
เออ
ก็คือ เอากันละกันไปปีหน้านะคะโอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ลูกค้าขอขอขอกันนะ สอง สาม หนึ่งสอง อ่ะเก่งน้ำปิงครับ
เร็วๆได้เลยเหรอ
นะหนึ่งสองทีนะคะหนึ่งสองโอเค
อ่ะกล้องนี้นะลูกหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคขอบคุณครับ
กล้องนี้ครับ
หนูขยับขวาไปได้เลยลูกขยับขวาไปตรง backdrop ได้เลยลูก โอเคโอเคแล้วหันแล้วหนูหันมาแล้วหนูหันมาพี่หน่อยโอเคครับผมสองคนลูกหนึ่งสองสามอีกทีหนึ่งฮะครับผมหนึ่งสองสามขอบคุณครับกลางลูก ดูตามมือนะลูก
ขออนุญาตนะคะขออนุญาตนะคะลูกค่ะมีงานหนึ่งสองสามด้านซ้ายผมนะคะโอเคค่ะ
โอเคไป
จ้ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
พี่รอดูนะน้องปิงพี่ยังไม่อยากเห็นสูตรเลยอ่ะ
เออ ตลาด
อะไร
ตลาด
ไม่ต้องเลยไปเลย